เอาละครับผม
สอง
ตอนนี้พวกเราอยู่กันใน map เดิม
ยังอ่ะ
ที่มีชื่อว่า
ยังไม่
map
ยังไม่หายกลัวเลย
มีชื่อว่า map อะไร
No word ครับ
No word หรือว่าไม่มีชื่อ ก็คือครับต่อที่ part สองความน่ากลัวยังอยู่เหมือนเดิม
พี่ว่า
ใช่ไหมเว็บ
พี่โบ๊ท
ฮะ
พี่โบ๊ท
โอ้สะดุ้งเลย
เพลง Minecraft ขึ้นผมสะดุ้ง
ไม่คิดว่า Minecraft มันจะทำได้ขนาดนี้
ปาต่อ
นึง
ไป
นึงขอหายใจก่อน
มาถึง
ตอนแรกก็เล่นห้าวๆนะแต่รอบรอบนี้พี่นำเถอะ
แล้วบ้านผมมีสี่ชั้นด้วยพี่แล้วผมแล้วน้องผมอยู่ชั้นสี่ผมอยู่ชั้นหนึ่ง
เออ แม่พี่ต้องลงมาแบบ <laughs> คิดอะไร
โอ้ยตกใจ
เฮ้ย ไปแล้วฮึบห้องสมุดไม่มีอะไรแน่นอน เข้าไหม
มีดิพี่
เข้าไหม
พี่ห้องนี้มีโน้ต
เข้าไปเลย
โน้ตอีกแล้วเหรอ
ครับโน้ตโน้ตเข้าไปเลย
กูเกลียดโน้ตเกมนี้ เข้าเลย เข้า
จึ๊บ
Dear Richard
อ้าว
I know you love your music ฉันรู้ว่าคุณรักเพลงของ
อ้าว
คุณรักเสียงเพลงของคุณ
อ๋อ
และมันก็เป็น ฉันรู้ว่าคุณรักเพลงเสียงเพลงของคุณมากๆแต่กรุณาช่วยจำหน่อยว่าฉันคือว่าคุณมีครอบครัว
อืม เออ มีลูก
ใช่ Emily told me
คือมันคุยกับเราด้วย
Emily พูดกับฉัน
อ่าอ๋อนี่
เราสมองเสื่อมใช่ไหม
อ๋อ นี่คือ ไม่ใช่ อันนี้คือที่เขียนโน้ตแพดเนี่ยคือห้องทำงานของแม่ เอมิลี่
ใช่
และ
เอม
อ๋
เอมิลี่พูดกับ
เออ
อ
ฉันเอมิลี่พูดกับฉัน ว่า เอ่ออะไรถึงไหนแล้ววะเดี๋ยวหากัน ว่าคุณทำคุณทำงานดึกทุกคืนเป็นเวลานานและเล่นเพลงของคุณไปเรื่อยๆ
อ่า อ่า
ไอ
อ๋อ
ฉัน
เราเป็นนักดนตรี
ฉัน ฉันไม่เออใช่เราเป็นนักดนตรีฉันรู้ฉันรู้มันเป็นงาน ฉันรู้มันเป็นงานที่ยากสำหรับคุณ
อืม
มากๆ with your lateness อันนี้อันนี้ผมแปลไม่เป็นว่ะ แต่แต่ครอบแต่คุณก็มีครอบครัวของคุณ
อืม คือผู้ชายเนี่ยเหมือ่นว่าทำงานจนดึกไม่มีเวลาให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
แล้วแบบมันไม่ได้กลับบ้านอ่ะ เอาง่ายเราเราจะสรุปเราเรา
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเราเป็น
เราจะสรุปไม่ได้คือ
เขาบอกว่าเราเป็นหมอด้วยพี่
อ่า เราจะสรุปไม่ได้คือเรื่องมันยังไม่จบ
อ่ะเอาไป
โอเค
งั้น ประตูนี้ใครจะโอ้โหสองทางอีกแล้ว
พี่โบ๊ท เปิดแม่งสองทางเลยทาง
โอเค
เอา
นู้นเปิดไม่ได้บังคับบังคับบังคับ
วิ่งเลย
อึฟ
เฮ้ย
เฮ้ยว่ะ
มีโน้ตอยู่ปะน่ะ
ถึงตัว
เฮ้ยห้องทีวีห้องทีวี
เฮ้ยเจ้าห
อุ้ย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 
อุ้ยเกือบมีโน้ตมีโน้ตมีโน้ต
โอ้โห
อุ้ยโดนโดนโดน please daddy
สวัสดีพ่อ
พ่อกรุณาฟังฉันก่อน
เอออยู่ด้วยสิ
ฉันคือพ่อของเรา
วิเชียสะดุ้ง
<laughs> ก็เสียงพี่โบ๊ทนี่แหละ
พ่อ พ่อพวกเราสามารถเล่นเกมของอะไรวะ Can we play a game
แต่เห็นเราตัวเราค้าง
ชิบหายละเอาหลุด
อ้าว <laughs> ไอ้เหี้ยกำลังเสียวเลย
ตัดคลิปช่วงขณะครับผม
เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอเคเดี๋ยวรอโหลดกันพี่อุ้ยตกใจ
เร็วอย่าปล่อยเร็วเร็วไฟมันเปิดแล้วไฟมันเปิดแล้ว
อะไร
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเกิดเข้า
โอเคฮะเรากลับมาในเกมแล้วรอรอเวฟรอเวฟ
เฮ้ยโดนแพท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 
Please Daddy
ใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ยจุดจุด Please Daddy only one game
วิ่งไปเลยใช่ไหม
อันนี้คือเกมแรกของเรา ไปวิ่งวิ่ง
มันคือเกมอะไรวะเนี่ย
วิ่งเล ย
ไม่ต้องรออะไรแล้ววิ่งวิ่งสิครับรออะไรละ
โอ้ยรออยู่ปลายทางวะเนี่ย
เฮีย กลัวกลัวเฮ้ยเมื่อกี้ตรงกลางตรงกลางมีอะไรวะ
โอ้ย
อ๋อไม่มี
มาเข้าไปเถอะ กุ๊บ
เข้าแล้วอุ้ยเชี่ย
โอ้โห
โอ้โหวิ่งดิครับลอยเลยครับผม
ด้าน ด้านขวาด้านขวาพี่ทางนี้ทางนี้
เอาเลย
วิ่งนี่จากนี้ <laughs> มีก้มหน้าเลยเนี่ย ปุ๊บ
โอ้ยเอา
อุ้ย อ้าวช่วยด้วยช่วยด้วย
ทีพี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 
ทีวีทีวีทีวี
ผมทีพีผมทีพีเวฟทีพีไหมอ่ะ อ๋อนึกว่าเวฟทีพี
ไม่ทีวี เข้ามา
เอาแล้วไม่เหลือผมคนเดียวอ่ะ
โอเค
มันเปิดตรงเนี้ย
เปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เดท
เดท
อ้าว
เฮ้ย
เชี่ย
เลขอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
นี่มันคือสัญญาณเฮ้ยอันนี้คือเสียงของของของเนี่ยเสียงของแบบพลังงานอะ
ดูละ
พี่ผมปิดตา
ปิดตาแบบ
บอกมีอะไรบอกผมด้วยผมปิดตา
โอ้ น่ากลัว
กูกลัว
อุ้ย
อุ้ย
มี
ตกใจ กลัวตั้งนาน
เมื่อกี้มันเหมือนเป็นเสียงของเสียงเสียงของพลังวิญญาณอะ
ว่า คนกระซิบเสียงคนกระซิบ
เออพลังวิญญาณอะ เฮ้อเฮ้อ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้โหเราจะมาเล่นแบบไม่กลัวกันไหมพี่
ไม่ได้แล้วแหละ
เฮ้ย
ห้องนี้มันเปิดไฟว่ะ แต่ห้องเรามันมืดว่ะ
เปิดไม่ได้
บังคับอีกแล้ว
บังคับ
มาเราเข้าพร้อมกันเว็บ เว็บ
อ่ะมามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าพร้อมกัน
เมื่อกี้ไม่อยู่
หนึ่งสองสาม
ไป
เฮ้ยรอด้วย
อ้าว
ทีพีมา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  ทีพีมา
โอเคมาแล้ว
เร็วๆ ผมกลัว
ห้องเดิมเลยเนี่ย
ไฟมันเปิด
โอ้หุ่น
เฮ้ยหู
โอ้
โอ
โหวาบ
้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้โหหุ่นนั่ง้
โอ ยกูหันหน้าเข้ากำแพงแล้วไอ้สัสเอ้ย
ไอ้ชิบหาย เอ้ยอย่าเร็ว
นี่ลูกนี่ลูก
เชี่ยอะไรกู
ใจเย็นโอ้โห
โอ้ยพ่อแม่เล่นกูย้ายมุมแป๊บ
ชัดเจนแล้วกูอยู่คนเดียวเว้ย
กูกลัว
โอ้
มึงจะมาทำไมกูกลัว
โอ้ย โอ
เฮ้ย้
ย
นี่ยังเหลือแม่กับลูก
เฮียพ่ออยู่ไหนเขาถามว่าพ่ออยู่ไหน
เว้ย daddy กูไม่รู้เดี๋ยวกูอยู่กับกูมากูกลับบ้านมาแล้ว
เขาถามว่าพ่ออยู่ไหน
เอาแม่ทำอะไรแม่ทำอะไรแม่ทำอะไรอ่ะแม่ร้องไห้
แม่เปิดแม่ร้องไห้แม่เคาะประตูแล้วแม่ก็ร้องแล้วแม่ก็จะหันมา
แม่ก้มแม่ก้ม
เฮ้ย
หาเราแล้วเราก็กลัวชิบหายไปวอดเลยประตูเปิดให้เราไปชัวร์เลยกูว่าแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยไม่ไปดีกว่ามาได้ยินเสียงร้อง
เฮ้ย ให้เสียงร้องมันจบก่อน
เอ้ย
เขาให้เราไปดูว่าดูเหตุการณ์เปล่า
ไม่แน่ตกอ่ะพี่
เฮ้ยเขาให้เราดูเหตุการณ์ว่ะต้องไปว่ะ โอ้
ไปพร้อมกันเร็ว
เสียง Notepad
โน้ตโน้ตโน้ต
ริชาร์ด ไม่อ่านแล้วกูวิ่งแล้ว
รู้ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมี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 โน้ตอยู่ที่กำแพง
โอ้เสียง
Don't help her อย่าช่วยเธอ
อย่าช่วยเธอ
อย่าช่วยเธออย่าช่วยเธอ
ตอนนี้ใครได้ช่วยกู
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
ไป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  ใครนำเนี่ย
นำนี่
เฮ้ยอะไรอะ
จะเอ๋ไม่มี
คอนเลยอะ
continue to play Richard เราต้องเล่นกับริชาร์ดต่อเอ้ยเราต้องเล่นต่อริชาร์ด
โอ้โห ไอ้เหี้ยอีกแล้ว
พี่โบ๊ท
ว่า
พี่โบ๊ท
ฮะ
เก้าอี้เกือบหงาย
เหมือนกัน
โอ้ย
มึงโหเลยนายกลัวมาก
ต่อหน้าเลยมึงเอ้ย
ไอ้เหี้ย
มาโตโต
พี่โบ๊ทวันหลังให้น้องผมอยู่ข้างล่างเนี่ยนะแล้วค่อยนี่ค่อยแคส กูกลัวจัดเลย Let her alone เธอไปคนเดียวเธอไปคนเดียวแต่เรามากันสามคน
ไม่มีแล้วมั้งพี่ปัดบัตรเนี่ย
เพยู
Play your music Richard
เพลงของพ่อ
เขาให้เราเล่นเพลงของเรา
ปะปะปะ
กูเดินหลังไอเวฟแล้วกูไม่กูเดินติดตามไอเวฟแล้ว
ตีกำแพงไว้ตีกำแพงไว้
แล้ว
พี่โบ๊ทเลยดีกว่า
เชียร์แล้วกูว่าแล้วมันต้องมีอะไรอีกแน่เลยเนี่ยรอบนี้
เฮ้ยจะหลับตา
มันไม่มีอะไรหรอก
You already made a mistake
ประตู ประตู
ประตูมาจากไหน ผมว่ามาอยู่ตรงกลางกัน
เข้าเลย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 
โอเค เฮ้ยห้องมันกลับด้านว่ะ
เก้าอี้มันลอยอ่ะใช่
เฮ้ยเรากลับด้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อตกใจ
เฮ้ย
ปิดประตูแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้โหโคตรมืดเลย
ด้านนี้ ด้านนี้ไม่ใช่ด้านเวฟด้าน
โอ้ยมืด
มี
เวฟด้านเวฟ
เฮ้ยมีโน้ตมีโน้ต
โน้ตเข้ามาก่อน
มีไอ้เครื่องเสียงนี่อีกแล้ว
ฮัลโหล My name is Richard I cannot talk because of my จะเดินไปไหนกันล่ะครับ
รออยู่
of my lineage therefore ไอ้เหี้ยตกใจ Therefore this stupid paper I am pre I am pleased to meet you I'm good thank you and you แปลว่าเราชื่อแซมพี่ เพราะใน
อ่า
ในในอันหนึ่งอะมันมีบอกอยู่ว่าเราชื่อแซม
อ่า แต่เราเป็นใครเราเข้าบ้านไงเรามาซื้อบ้าน
เราเป็นหนึ่งในครอบครัว
อ๋อ
เราไม่ใช่พ่อ เราไม่ใช่แม่ เราไม่ใช่ลูก
เราเป็นพี่เราเป็นอ๋อญาติ
เราเป็นหนึ่งในครอบครัว ใช่ แล้วเราจะเอายังไงไอเวฟไปแล้วนะ
เออรอด้วยรอด้วย
เอ้ย
เฮ้ย
ปิดประตูดิ
อย่าสิ
มาเร็ว พวกเรา
มา
เขาปูพรมแดงไว้เรา
พีชีพพี่
อุ้ยเลือด
โอ้โหเต็มหน้าเลย
พี่โบ๊ท
ว่า
บอกหน่อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผมจะหลับตาเดิน
บ้านเริ่มเก่าครับผมบ้านเริ่มเก่าลงทุกคนเฮ้ย
โอ้โห
Get out here
เออ get out here ออกไปเดี๋ยวนี้
ออก ไปเดี๋ยวนี้
กูไม่ออกเว้ยกูวิ่งสู้เลย
โอ้โห ไปไป get out here
เฮ้ยเพลงจบเพลงจบ
รอยเลือด
เพลงจบมันต้องมีอะไรสักอย่าง
ใครนำ
มันต้องมีอะไรแน่นอนอ่ะพี่เชื่อ
เอ้ยผมหลับตาครับ
เฮ้ย
เครื่องเครื่องดนตรีของพ่อเรา
ตกใจ เฮ้ยข้างในมีเลือด
โอ้โห
Pray for my Richard อุ้ยเสียว ปิดตาแป๊บ
โอ้ยพี่เราควรจะออกไปตามที่เขาบอกนะ
ต้องไป
This this music not great
โอ้โหชัดเจนเลยดูดิ
นี่ไม่ใช่เสียงเพลงที่ดี นี่ไม่ใช่เพลงที่ดีพอ
มันเพลงอะไรไม่ดีพอวะ
เฮ้ย
คือเพลงเมื่อกี้ไม่ดีหรอก
เอ้ย
อยู่เว้ย
โอ้โห
ตาแล้ว
กดตุ่มกดเออ
กดตรงนี้
ไหนเพลงที่ดีของมึง
ผมปิดตาแล้ว
ดากำแพงดากำแพง โอ้โห ขนลุกอ่ะ
ไม่ดูแล้ว
ปิดตาแล้วพี่ผมถอดหูฟังนะ
เฮ้ยโอ้โอ้ยอย่าตีเฮ้ยหลุมอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ห้องมันเก่าพี่
เออห้องเก่าลง
เหมือนเราจะเข้าไปในความมืดเหมือนเดิม
กูไม่ไป
มันต้องมีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยทำอย่างนี้ดิเฮ้ย
เชื่อผมเชื่อผมเชื่ออย่างนั้น
พี่อยู่ด้วยอยู่หลังดีกว่าเฮ้ย
แล้วก็จะอ้าโอ้โอ้รอดรอดไม่มีอะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันเข้ามา
เฮ้ย
ดนตรีอีกแล้ว
สำคัญสำคัญ
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
พี่ใครวะ
น้ำ
ขี้ เดี๋ยวนึงขอนั่งดีๆก่อนเดี๋ยวก็อีความไอเดี๋ยวก็อีหงาย
โน้ตโน้ต
ไอ้โต๊ะ
เฮ้ย
โน้ตโน้ต
พังหมดเลยว่ะพี่
อย่าบอกนะว่ากลับมาตรงบ้านตรงที่เป็น
พี่โต๊ะมัน
โน้ตโน้ต
เปียโน
พังหมดเลยอะ โน้ตโน้ตหยิบโน้ตหยิบได้ละ
โน้ตโน้ตมัน เหมือนว่ามัน
Turn around
ไม่
เล่นใหม่อีกรอบ
เฮ้ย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 
แขวนคอตายแม่กับลูก
กูปิดตาแล้วนะ
โอ้โห
ปิดตาแล้วนะ
ผูกคอตายเลยเหรออ้าว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮัลโหล
ตาแล้วนะ
เฮล ไอแอม
ปิดตาแล้วนะ
บีบ
It's me Emily ฉันคือ Emily
เอ้ยใจเย็น
My ugly face ฉันน่าฉันน่าเกลียด
โอ้ยเสียงมันเดินมาใกล้อ่ะ
เฮ้ย
no
น่าเกลียด No ไม่ใช่
เฮ้ย
Sorry ริชาร์ดฉันขอโทษริชาร์ด
ตายกู
มันเรามัน ไอ
ฉันจำคุณไม่ได้
โอ้ย
You could speak คุณพูดไม่ได้ That's a sham ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้
โอ้โหทางขึ้นเฮ้ยประตูเปิด
ไลยูรักคุณนะ
ประตูเปิดแล้ว โอ้โหเหลือแต่ซื้อเชือกอะ
เมื่อกี้แบบ
ผมไปตายอยู่พี่
แม่กับลูกผูกคอตายเย็ดเด้
เขาว่า พ่อนี่เร็วมาก
ผมไปตายอยู่พี่ ว่าแล้วกูว่าแล้วไอสัตว์เออดีนะกูปิดตาไม่ทันไอ้เหี้ย
โอ้ยต่อหน้าเลย
ตาหน้าตาตา เหี้ยกูตกใจ้
โอ ย
พี่ขอหยุดพักแป๊บหนึ่ง
โอ้
ตกใจ
ยโอ้ยไม่ยอม
ใครส่งเลยมา
เอ้า The End จบแล้ว
ริชาร์ด we are home คุณกลับบ้านมาแล้ว Emily has a lot shop
โอ้ เออ
We need your help with the shopping เขาบอกว่า
ไฮโนแมป
เราได้ช่วยพวกเขาได้ช้อปปิ้งแล้ว
เออ แล้วก็ by the king
เดี๋ยว ช้อปปิ้งเหี้ยอะไรกู
โอ้โ
หนึ่งหนึ่งห้า
ตกใจแทบตายไอ้
หพี่เอ
เออสี่
้ย
สัตว์เอ้ย พี่โบ๊ท
ใครกล้าเล่นกับกูวะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ยัง
อย่าให้รู้นะว่าใครหาแมปมา
พี่ไง
จบแล้ว
พี่โบ๊ทเล่นแบบอะไรหนุกๆกันไหมไม่ไหวแล้วขอทาอะไร
ฮะ
เออเนาะ
ความเครียดก่อน
มันจบแล้ว
แบบนี้เครียดว่ะ
ผม
แบบนี้มัน
เฮ้ย
เชื่อว่ามันยังไม่จบ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ถ้าเพลงยังไม่จบมันก็ยังไม่จบ
ก็คือเขาบอกว่าขอบคุณนะที่มาเล่นแบบนี้นะครับผมขอบคุณนะฮะเขาก็เหมือนแล้วก็เขาก็ขึ้นเครดิตตอนจบนะครับผมก็ในอนาคตเนี่ยน่าจะแบบมี
มันน่า
map อะไรเนี่ยออกมาให้เราเล่นอีกเว้ย
ไม่เล่นแล้วไม่เกรงใจ
ไม่เกรงใจเลยนะ
เอ้ยถือว่าหนุกถือว่าหนุกนะทุกคนถือพี่ถือเอาจริงนะถือว่าเนี่ยเราได้ได้เข้า
อุ้ยเหี้ยตกใจ
เราเนี่ยเราเนี่ยได้เข้าในอารมณ์ของของเกมเกมนี้นะ
พี่โบ๊ท
นะ
เห็นหุ่นจะตกใจ
เออ จริงๆอ่ะจริงๆหุ่นอ่ะมันต้องมีเสื้อเว้ยแต่มันเสือกไม่มี เราเลยเห็นได้แค่เป็นแค่หุ่น แต่พี่ชอบ
มันอาจจะไม่มีอยู่แล้วก็ได้พี่
ให้คะแนนแบบนี้หน่อยคือพี่พี่ให้เต็มสิบนะเรื่อง sound เรื่องเอฟเฟกต์เรื่องอะไรพี่ให้เต็มสิบเลยคือแบบ พวกเราอินกันมากเรื่องเนื้อเรื่องโอเค
เต็ม เต็มสิบผมให้น้อย
<laughs> ขอเอาทางเว็บทางเว็บว่าไง
ไม่ไหวแล้วจริงๆขาแข็ง
ผมให้ให้ให้ศูนย์เลยพี่ ให้ศูนย์ตัวไม่กาดนี่แหละ
ศูนย์เต็มศูนย์ใช่ไหม
ถือว่าในเขาปูเขา
ว่าน่ากลัวแต่ความหนุกอะให้เต็มสิบเลย
อืม เขาปูเขา
หนุ่มเหี้ยอะไรกูกลัวแทบตาย
เขาปูเขาปูเรื่องดีนะถือว่าเขาปูเรื่องดีมากแล้วก็
โอ้ย
อ่ะ
เรื่องเรื่อง
ไม่ต้องมี
โอเคครับผมก็คลิปนี้ลาก่อยสวัสดีครับ
เรื่อง อ่า ครับผม <laughs> จบแบบโคตรง่ายเลย โอเคผมบ๊ายบาย